สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Dior CD Icon Brooch อันนี้กันนะครับ ไอเทมชิ้นนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ มันก็คือเข็มกลัดตัว C แล้วก็ตัว D นั่นเองนะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรือไม่มีอะไรพิสดารเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมผมถึงซื้ออันนี้มาแล้วก็ในการใช้งานจริงเนี่ยมันเอาไปใช้อะไรยังไงได้บ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขอให้ดูกล่องกันก่อนนะครับ เพราะว่าน่าจะมีอะไรพูดถึงเรื่องตรงนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ก็เลยให้ดูแพคเกจจิ้งนะครับว่าตอนที่เราซื้อมาเนี่ยต่อให้มันเป็นเข็มกลัดอันเล็กๆนะครับ แต่แน่นอนราคามันไม่ได้เล็กไปด้วยนะ ไอ้ตัวเนี้ยราคาผมบอกกันเลยว่ามันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ซึ่งถือว่าแพงแบบก็เอาเรื่องนะครับ ก็ตามภาษา Dior นะ ทุกอย่างแพงอยู่แล้ว ดังนั้นกล่องแพคเกจจิ้งที่เขาให้มาก็จะน่ารักน่ารักเลยนะครับ ซองจะเล็กๆแบบนี้ มาถึงก็จะอยู่ในซองแบบนี้เลยนะครับ ซองของเขาเนี่ยสังเกตดูว่าเป็นซองผ้าที่ตรงเนี้ยเป็นยางที่มันปั๊มนูนขึ้นมานะครับ คือแบบมี texture ขึ้นมาแล้วก็แปะลงไปบนตัวผ้าด้วย ไม่ได้แค่สกรีนธรรมดาทั่วไปนะครับ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็อันเนี้ยเป็นพวกที่มันมากระถุงอยู่ละ ก็เป็นฮาร์ดแวร์พวกนี้นะครับ คือของถงของแถมก็เหมือนกับ Dior ตามปกติทั่วไปอ่ะก็อลังการจัดเต็มอยู่นะ กล่องก็ประมาณนี้นะ อันนี้ก็ใบเสร็จทั่วไปนะครับ โอเค มาดูที่ตัวเข็มกลัดกันเลยดีกว่านะ ก็ง่ายๆเลย มันก็คือเข็มกลัดที่เราสามารถเอาไปติดอะไรก็ได้ที่แบบมันสามารถเจาะรูได้นะครับ ซึ่งเดิมทีถ้าเกิดเราไปดูบนเว็บไซต์ของ Dior นะ เขาจะมีการชี้นำก่อนนิดนึงนะครับว่าเข็มกลัดเนี้ยมันเหมาะจะไปติดบนพวกเสื้อแจ็คเก็ตหรือว่าเสื้อสูทต่างๆนานาที่มันมีรูอยู่ตรงปกเสื้ออะไรแบบนี้นะครับ อย่างเพื่อนๆหลายๆคนที่มีสูทอยู่ที่บ้านเนี่ย ปกติแล้วมันจะมีรูที่แบบมันเป็นรังกระดุมอะอยู่บนปกเสื้ออยู่ละ เป็นรูเล็กๆเลยนะครับหนึ่งอัน เราสามารถเอาอันเนี้ยไปปักเข้าไปนะครับ ก็คืออย่างนี้นะ ถอดด้านหลังออกมาแล้วก็ปักเข้าไปแล้วก็ไปสอดเข้าแบบนี้นะครับทำให้ตัวสูทตัวนั้นเนี่ยมันก็จะมีโลโก้ ซี ดี Dior เนี่ยอยู่บนสูทนั่นเอง ซึ่งจริงๆต้องบอกงี้นะครับว่าสูทของ Dior หลายๆตัวนะที่แบบมันเป็นสูทเต็มยศสูทอลังการอ่ะมันจะมีโลโก้ตรงนี้ปักอยู่บนเสื้ออยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นเข็มกลัดเหมือนกันนี่แหละ แล้วก็มันจะเหมือนแบบเป็นการแถมมากับตัวเสื้อสูทเลยอ่ะ อันเนี้ยมันก็เหมือนเป็นไอเทมที่จริงๆ ก็คือเราซื้อแยกมาจากตัวสูทอีกทีนึงอ่ะสำหรับคนที่ไม่ได้มีสูท Dior อย่างเป็นทางการ แต่ว่าอยากจะ adapt สูทบางตัวที่เรามีให้มันกลายเป็นสูท Dior ก็ใช้พวกนี้มาเติมเข้าไปได้นะครับ ซึ่งจริงๆมันอาจจะไม่ได้แบบมีความหมายว่าซื้อไปเพื่อจะเนียนเปลี่ยนสูททั่วไปเป็นสูท Dior อะไรขนาดนั้นนะมันน่าจะเหมือนเป็นแบบ symbolic symbol แสดงความชื่นชอบของตัวแบรนด์อะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับ เหมือนกับพวกเข็มกลัด Chanel เข็มกลัดแบรนด์ต่างๆ ที่เราเห็นพวกดาราหรือว่าสาวๆเขาใส่กันอะอย่างบางคนก็เป็นเดรสธรรมดานะครับ เป็นเดรสสวยๆเลย ไม่ได้เป็นยี่ห้อ Chanel แต่ก็เอาเข็มกลัด Chanel ไปติด แล้วมันก็ดูเออสวยดีดูน่ารักดีนะครับ ความหมายคือแบบเดียวกันเลย อาจจะแบบไม่ได้จะเนียนอะไรขนาดนั้นอะแต่ก็ทำให้ภาพรวมภาพลักษณ์การแต่งกายเราอะมันดูเป็นธีม Dior มากขึ้นอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งรายละเอียดของตัวเข็มกลัดเนี่ยเขาก็ทำมาค่อนข้างจะดีนะ คือตัววัสดุเนี่ยมันเป็น silver นะครับ ก็คือเป็นเงิน สีก็จะเป็นสีมาตรฐานเงินเงินมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยตรงเข็มกลัดจะมีคำว่า Dior ตรงนี้ด้วย ซึ่งเงินเนี่ยต้องพูดก่อนว่ามันเป็นวัสดุหนึ่งที่ในระยะยาวอ่ะมันจะมีการออกซิเดชันกับอากาศ แล้วก็จะดูหมองขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นก็อาจจะต้องแบบมีการหมั่นมาทำความสะอาด หรือว่าหมั่น clean หมั่นขัดกันหน่อยนะครับ เป็นช่วงๆไปนะ ก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของวัสดุประเภทเงินอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จุดหนึ่งที่อยากให้ดูนะคือไอ้เข็มกลัดเนี้ยมันมีปัญหาหนึ่งก็คือด้านหลังอ่ะมันไม่มีเขี้ยวที่แบบเอาไว้ล็อกติดกับตัวผ้านะครับคือมันจะมีแค่เข็มตรงเนี้ยอันเดียวโดดๆเลยแล้วก็ตัวเนี้ยเป็นตัวล็อกที่โอเคค่อนข้างจะแน่นหนาดีนะครับแต่พอเวลาที่มันไม่มีเขี้ยวมันล็อกกับผ้าสมมุติว่าผมอ่ะเอามาปักบนผ้าอันหนึ่งนะครับผมยกตัวอย่างเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์แบบนี้แล้วกันนะปักเข้าไปเลยนะครับแบบนี้ ทะลุออกมาอีกด้านหนึ่งแล้วก็เอาตัว pin เนี่ย มาล็อกเข้าไป ซึ่งถ้าเกิดผ้ามันหนามากอ่ะอันเนี้ยมันอาจจะพออยู่นะครับแต่ถ้าเกิดผ้ามันแบบไม่ได้แบบหนาเวอร์ขนาดที่ไอตัวเนี้ยมันจะกดเข้าไปได้แน่นๆอ่ะมันจะทำให้ตัว ซี ดี เนี่ยมันเอียงไปเอียงมาแบบนี้นะครับบางครั้งเราใส่กระสูทอ่ะผ้ามันก็ไม่ได้หนาขนาดนั้นเวลาเดินเดินไปบางทีมือไปโดนมันอาจจะเอียงอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเอียงอย่างเงี้ยกลายเป็นแบบยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ไปเลยดังนั้นในการใช้งานผมก็จะหาพวกเป็นเทปกาวสองหน้าหนาๆที่เขาเอาไว้ติดป้ายทะเบียนรถหรือว่าเป็นเทปกาวติดในห้องน้ำที่มันเป็นสีใสๆนะครับที่มันหนาหน่อยสักมิลสองมิลน่ะเอามาแปะเข้าไปด้านนี้ก่อนนะครับแล้วก็เอาตัวเนี้ยปักเข้าไปทับบนเทปกาวอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันมีแรงบีบระหว่างตัวล็อกด้านหลังกับตัวด้านหน้านะครับมันก็จะอยู่บนเสื้อผ้าได้ดีขึ้นหรือไม่อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยตัดเทปกาวสองหน้าอันเล็กๆเลยนะครับมาแปะไว้ด้านหลังตรงนี้นะครับด้านหลังตัว ซี ดี เลยนะ แล้วก็เวลาอยู่บนปกเสื้อเนี่ยมันก็จะล็อกติดตำแหน่งแบบนี้ไว้ยาวๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกทริคหนึ่งที่สามารถทำได้เหมือนกันนะครับทำให้ตัว ซี ดี เนี่ยมันไม่กลิ้งไปกลิ้งมานะครับซึ่งในการใช้งานเนี่ยนอกจากตัวเสื้อสูทแล้วเนี่ยยังใช้กับอะไรได้บ้างเนี่ยเท่าที่ผมลองดูนะคือผมแนะนำว่าควรจะใช้กับอะไรที่มันมีรูอยู่แล้วเป็นหลักนะครับดังนั้นเนี่ยพวกเสื้อสูทเสื้อแจ็คเก็ตต่างๆนานาที่มันมีรูตามปกเสื้อหรือว่ามีรูที่จุดนั้นจุดนี้อ่ะเอาพวกนี้ไปใช้ได้เลยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าจะเอาไปใช้กับอุปกรณ์ที่แบบมันไม่ได้มีรูอยู่นะครับเช่นเสื้อยืดไว้ง่ายนะครับเสื้อยืดสีดำล้วนถ้าเกิดอยากเอาไปปักบนอกซ้ายของเสื้อยืดให้มันเป็นแบบเสื้อยืดที่มีโลโก้ ซี ดี อ่ะจริงๆมันทำได้นะครับแต่ว่าเข็มมันอ่ะต้องบอกว่ามันใหญ่ประมาณนึงนะคือมันไม่ใช่เข็มเล็กๆที่แบบเวลาปักบนเสื้อผ้าไปอ่ะแล้วแบบพอดึงออกปั๊บอ่ะรูมันจะดูเนียนตามันจะไม่เนียนนะคือมันจะใหญ่เลยนะครับดังนั้นถ้าเกิดเป็นเสื้อยืดอ่ะแล้วเอาไอ้เข็มนี้ปักเข้าไปปั๊บนะเสื้อยืดคือเสียไปเลยนะครับมีรูขึ้นมาแบบคล้ายๆเป็นรูตามดไปเลยอ่ะดังนั้นก็ถือว่าไม่แนะนำเท่าไหร่สำหรับการเอาไปปักบนเนื้อผ้าที่มันไม่ได้มีรูอยู่แล้วนะครับหรืออย่างกระเป๋า backpack อย่างเงี้ยถ้าเกิดบางคนที่ชอบเอาไปปักตาม backpack โดยที่ไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะเป็นรูอยู่แล้วเนี่ยอันเนี้ยทำได้เลยนะก็สามารถทำให้ backpack มันดูมีโลโก้ Dior ขึ้นมาดูเท่ๆได้ดีเหมือนกันนะครับหรือจะเป็นหมวกแก๊ปอะไรแบบนี้บางคนก็ชอบไปใส่กับหมวกแก๊ปนะปักอยู่ด้านหน้าตรงปีกหรือว่าอยู่ตรงด้านบนของตัวหมวกนะครับแต่ก็ต้องดูไว้ก่อนนะครับว่าด้านหลังเนี่ยยื่นมาประมาณนี้นะถ้าเกิดอยู่ในตำแหน่งที่หมวกเนี่ยมันชิดกับหัวมากอ่ะเราก็จะเจอเข็มกลัดตรงนี้มันเบียดเหมือนกันนะครับมันก็จะไม่เหมือนเข็มกลัดอีกแบบนะที่แบบมันเป็นที่มันเก็บหัวได้แบบแบนๆอ่ะอันนั้นเสียบเข้าไปแล้วก็เก็บหัวมันก็จะเรียบเนียนกว่าแต่อันเนี้ยมันจะมีด้านหลังเนี่ยดันออกมาแบบนี้ด้วยนะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ก็ต้องดูกันไว้ว่าเราจะชนกับตรงนี้ไหมนะครับมันจะมีปัญหาในการสวมใส่หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าที่ผมใช้งานมาเนี่ยหลักๆเลยอ่ะผมใส่กระสูทเป็นหลักเลยนะครับคืออย่างบางตัวเสื้อเชิ้ตอ่ะตรงปกอ่ะมันจะมีแบบรังกระดุมอยู่นะครับผมก็ไปติดบนปกเสื้อเชิ้ตได้เหมือนกัน หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยได้เอาไปใช้กับพวกกระเป๋าหรือว่าพวกหมวกต่างๆนานาเท่าไหร่ เพราะว่ากลัวมันหลุดหายด้วย คือไอ้ที่มันล็อกเนี่ยมันก็ล็อกแน่นประมาณหนึ่งนะ แต่ว่าก็ยังมีความเสียวๆประมาณหนึ่งเหมือนกันอะว่าแบบสมมติว่าเราเอาไปใส่บน backpack นะครับ ถ้าเกิดเราเที่ยวไปในเมืองที่แบบมันไม่ได้ปลอดภัยมากอะอาจจะมีคนกระชากออกมาแล้วมันก็หลุดไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยโดยส่วนมากผมก็เน้นใส่บนเสื้อที่มันมีรูอยู่แล้วเป็นหลักเลย ดังนั้นก็ลองเอาไป adapt เปลี่ยนตามการใช้งานดูได้นะครับ ซึ่งโดยภาพรวมเลยถ้าถามว่าเป็นอะไรที่คุ้มไหมเอาจริงๆต้องบอกตามตรงเลยนะ มันไม่มีความคุ้มอยู่ในตัวมันเลยนะครับ เพราะว่าความที่มันเป็นเครื่องเงินน่ะ มันไม่ได้มีราคาที่แพงมากนะ มันไม่เหมือนทองนะ คืออย่างทองอ่ะ ถ้าเกิดชิ้นนี้นะครับ แล้วขาย หมื่นสองพัน นะ โอ้โห รีบกระโดดซื้อเลยนะครับ คุ้มแน่นอนนะ ถ้าเกิดเป็น white gold ราคานี้นี่แบบมันหาไม่ได้แน่ๆนะครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นเงินน่ะ ถ้าเกิดมันไม่ใช่ยี่ห้อ Dior บอกเลยว่าเข็มกลัดแบบเนี้ยมัน ห้าร้อย พันหนึ่งมันก็ควรจะซื้อได้แล้วนะครับ แต่พอมันเป็นโลโก้ Christian Dior ซี ดี เนี่ย มันก็เป็นการแพงที่ branding แพงที่ตัวโลโก้นี่แหละ อันเนี้ยเรียกได้อย่างเต็มปากเลยว่าเป็นการจ่ายเงินซื้อโลโก้ซื้อแบรนด์ที่แท้จริงเลยนะครับ ดังนั้นก็น่าจะเหมาะกับคนที่ต้องการการตกแต่งต้องการกิมมิคในการแต่งกายมากขึ้นน่ะ คือผมมองว่าเป็นหนึ่งใน accessory หนึ่งอ่ะ คล้ายๆกับพวกกำไลพวกสร้อยอะไรแบบนี้ที่สามารถใช้งานบนเสื้อผ้าได้อะก็มองเป็นแบบนั้นมากกว่านะ มันก็อาจจะแบบโอเคกล้าจ่ายได้มากขึ้นนะครับ ใครที่อยากจะลองเอาไปตกแต่งแจ็คเก็ตหรือว่าเอาไปเพิ่มกิมมิคในการแต่งกายให้มันดูเป็น Dior มากขึ้น ก็สามารถลองเอาไปใช้งานได้เลยนะ ผมว่าก็ดูน่าสนใจดีนะครับ ส่วนการซื้อเนี่ยผมซื้อจากตัวสยามพารากอนนะครับ คือจริงๆเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปบนเว็บ Dior แล้วก็เช็คได้ว่ามันมีขายหรือว่ามีสต็อกในสาขาไหนบ้างนะ ตัวเนี้ยก็จะมีอยู่หลายที่ในประเทศไทยอยู่เหมือนกันนะครับ ยังหาได้ไม่ยากมากนะ ยังไงก็ลองไปดูกันได้นะครับ ราคา หมื่นสองพัน บาทจากช็อปไทยนะครับ สำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีไอเดียนะครับ หรือว่าอยากจะเห็นว่าผมเอาไปปักกับอะไร หรืออยากให้ผมลองเอาไปทำอะไรให้ดูเนี่ยก็แจ้งมาได้นะครับ เพราะว่าผมก็จริงๆผมก็ปักอยู่ในสูทยาวๆอ่ะไม่ค่อยได้แกะไปไหนเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเห็นอะไรเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองไปทำให้ดูแล้วก็เอามาโพสต์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ